สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้ก็มาพลอยแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันพุธที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้แอดมินมาขอพรขอโชคลาภนะครับอยู่ที่ลานตมมาขอพรกับอายบุญมีนะครับ ผู้ใดเข้ามากสาธุเด้อครับเรือสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของอ้ายบุญมีนะครับเพราะว่าแอดมินจะขอเพิ่นครั้งเดียวนะครับ มาขอรัฐบาลไทยนะครับ อ้ายบุญมีเพิ่นก็เขียนให้เด้อครับเด้อเป็นตัวเลขนะครับเจ็ดสองเจ็ดนะครับเจ็ดสองเจ็ดนะครับ ผู้ใดเข้ามากสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้แอดมินก็ แต่ผ่านมานะครับก็จะเอาน้ำแดงมาถวายเพิ่นนะครับแต่บ่บ่ขอตัวเลขกับเพิ่นนะครับเด้อ จะเอาน้ำน้ำดื่มนะครับ สาธุเด้ออายเด้อขอให้เด็กของอายบุญมีนะครับ ให้เป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับเพิ่นเขียนให้ใส่ธูปนะครับเมื่อนั้นเป็นตัวเลขเจ็ดสองเจ็ดนะครับเจ็ดสองเจ็ดนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อเพราะว่าแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับจะขอกับอายบุญมีครั้งเดียวนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะ ขอถวาย น้ำแดงให้กับอายทั้งอายก่อนนะครับเด้อ วันนี้ก็ได้ซื้อน้ำแดงมาถวายเพิ่นนะครับ สาธุเด้ออายบุญมีขอให้ตัวเลขของอายบุญมีขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมเด้ออายเด้อ อ่ะวันนี้ก็มีน้ำแดงมาถวายนะครับ เดี๋ยวก็สีม่วนยาสูบให้เพิ่นนะครับ จะติดต่อยาสูบให้เพิ่นนะครับ เพื่อเห็นตัวเลขนะครับที่จอมปลวกนะครับ จอมปลวกให้โชคนะครับเบิ่งเอาด้วยครับเด้อ วันนี้จะบอกขอตัวเลขต่อนะครับเพราะว่าขอเพิ่นจะขอเพิ่นครั้งเดียวนะครับสำหรับอ้ายบุญมี ให้ไป รัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีเด้อครับเด้อ จดไปเด้อครับเด้อเจ็ดสองเจ็ดนะครับสำหรับตัวเลข โชคลาภ นะครับของอ้ายบุญมีนะครับเพิ่นเขียนให้นะครับ สาธุเด้ออ้ายบุญมีเด้อ ขอให้ เอฟ ซี นะครับกับน้องบุญธรรมมีโชคมีลาภเด้อจะได้ ซื้อผลไม้ ซื้อน้ำมาถวายนะครับ ซอยกันเมืองนะครับเดือตัวเลขที่จอมปลวกนะครับเผื่อโชคดีมีโชคลาภนะครับ ติดต่อยาสูบไม่อายนะครับ สูบยาม่วนเด้ออายเด้อมื้อนี้เด้อ บ่มีเงินซื้อยาซองเด้อ อ่ะผู้ใดเข้ามากับสาธุด้วยครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของอ้ายบุญมีนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ ให้จดไว้ด้วยครับเด้อเพราะว่าแอดมินบ่ได้เอาตัวเลขมาโชว์นะครับ จำง่ายๆนะครับเจ็ดสองเจ็ดนะครับเจ็ดสองเจ็ดนะครับ สามตัวนะครับเจ็ดสองเจ็ดนะครับก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของอ้ายบุญมีนะครับวันนี้แอดมินก็นั้นมาจุดยาสูบน้ำน้ำแดงมาถวายเพื่อนนะครับสาธุเด้ออายเด้อ เพราะว่ามื้อนี้นะครับแอดมิน ตั้งใจจะมาขอกับคุณย่าสง่าให้ไปตำลาวนะครับ เดี๋ยวไปขอตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับ คุณย่าสง่านะครับ คนงามสาวสาสาวสาคนงามนะครับ เดี๋ยวติดตามไปน้ำกันนะครับว่า คุณย่าสง่าจะเขียนให้ตัวไหนนะครับสำหรับแนวทางตำลาววันนี้นะครับวันพุธที่สิบห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเดี๋ยวไปติดตามน้ำกันด้วยครับเด้อ เราย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับของอ้ายบุญมีนะครับรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับอ้ายบุญมีเป็นเขียนให้นะครับเจ็ดสองเจ็ดนะครับเจ็ดสองเจ็ดนะครับ อ่ะวันนี้แอดมินก็ได้นำน้ำดื่มมาถวายให้กับยาคือเก่านะครับสาธุเด้อยาเด้อคุณย่าสง่านะครับ คนงามสาวซานะครับสาธุเด้อยาเด้อให้ไปตำลาวมีเด้อยา ตำลาวในวันพุธ ที่ สิบห้า มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผู้ใดเข้ามากับตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภเป็นน้ำกันเด้อครับเด้อกับตัวเลขแนวทาง โชคลาภของคุณย่าสง่านะครับ เพราะว่าที่วันศุกร์นะครับที่แอดมินมาขอเดินทางมาขอกับยางงานะครับยางงาเพิ่นเขียนให้นะครับ มันเป็นตัวเลข เก้า แปดสองนะครับเก้าแปดสองนะครับผลรางวัลมันออกเก้าสามนะครับ เพิ่นให้เก้าสองมันออกเก้าสามบ่ถือเรื่องยาเด้อ วันนี้มาขอใหม่นะครับ อ่ะ ลูกหลานจะมาขอนะครับ วันจันทร์ไม่ได้นะครับบ่ได้มาเด้อครับเด้อวันจันทร์นะครับเหลือวันพุธกับวันศุกร์ด้วยญาเด้อ ขอลูกหลานขอสองมือนะครับ อ่ะก่อนอื่นแอดมินจะขอถวายน้ำแดงก่อนนะครับ เอาเด้อยาเด้อ วันนี้ก็มีน้ำแดงมาถวายนะครับผมมีผลไม้มาเด้อยาเด้อ ให้ยาไปตำลาวตอนแรกเด้อยาเด้อ ให้ยาเขียนใส่ถูกให้คือเก่านะครับผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ ตัวเลขของ คุณย่าสง่านะครับ คนงามสาวซานะครับ ลมก็แห้งๆนะครับ สาธุเด้อยาเด้อ วันนี้ขอให้ลูกหลานโชคดีนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับให้เพิ่นโชคดีนำเด้อยาเด้อเพิ่นจะได้ซื้อน้ำแดงซื้อผลไม้มาถวายครับทางยานะครับ เด้อยาเด้อให้เขียนใส่ถูกให้เด้อยาเด้อสามตัวเด้อยาเด้อ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ตัวแรกนะครับคุณย่าสง่าจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับเดี๋ยวตำลาววันนี้นะครับ วันพุธที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอให้โชคโชคมันหมานด้วยครับและสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณย่าสง่านะครับ ดีนะครับวันนี้ลมไม่แห้งปานใดนะครับ บางมือลมแรงๆนะครับ งาใหม่ฮักปอกแปกปอกแปก มารอลุ้นด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ย่าสง่าจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ อย่าเป็นปริศนาด้วยญาเด้อเขียนให้ชัดๆเด้อลูกหลานแห่งปึกแห่งหนา เมื่อวันศุกร์นะครับย่าเขียนให้นะครับเป็นตัวเลข แปดเก้าสองนะครับผลรางวัลมันออก เก้าสามนะครับ เอาตรงๆเลยญาเด้อสามตัวเด้อ เจ้าที่เจ้าทางก็จะตื่นจะท่วงเด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับ เพราะว่าบริเวณวัดตรงนี้นะครับจะเป็นป่าช้าเก่านะครับ จักเสเต็มเลยครับ ให้ตำลาวเด้อยาเด้อตำลาวมือแรงเด้อ จำวันที่ได้เด้อยาเด้อ วันพุธที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำลาวเด้อครับเด้อ อ่ะได้แล้วนะครับตัวแรกนะครับย่าเขียนให้ ชัดเจนนะครับเป็นเลขศูนย์นะครับ สาธุเด้อยาเด้อ ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัล มือแรกเด้อยาเด้อให้ไปตำเล่านะครับตัวแรกย่าเขียนให้เป็นเลขศูนย์นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ตัวที่สองตัวที่สามนะครับ คุณย่าสง่าจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ โอ้ลมแห้งสังกะสีปองแปงปองแปงอยู่ครับ แต่ยาเพิ่นเขียนให้ชัดเจนนะครับสำหรับตัวแรกนะครับ สาธุด้วยยาเด้อ ตัวแรกเป็นเลขศูนย์นะครับ จะตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อลูกหลานมาขอพรขอโชคลาภนะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับ สำหรับตัวเลขของอ้ายบุญมีนะครับเพิ่นเขียนให้นะครับกระจดไว้เด้อครับเด้อเพราะว่าแอดมินบริโชว์ตัวเลขนะครับเพิ่นเขียนให้นะครับเป็นตัวเลขเจ็ดสองเจ็ดนะครับเจ็ดสองเจ็ดนะครับรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับตัวเลขของอ้ายบุญมีนะครับ เพราะว่าแอดมินจะขอเพิ่นครั้งเดียวนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เพิ่นเขียนให้ครั้งเดียวนะครับคือเจ็ดสองเจ็ดนะครับ มาขอตำรากับคุณย่าสง่าสาวสาคนงามนะครับ มาดูตัวที่สองนะครับ ตัวแรกเป็นเลขศูนย์ชัดเจนมากนะครับเลขศูนย์นะครับย่าเขียนให้ชัดเจนมากนะครับ ขอชัดๆเด้อยาเด้อขอให้สามตัวแตกนะครับ ลูกหลานจะซื้อผลไม้นะครับซื้อน้ำดื่มมาให้ถวายให้กับทางยานะครับ อ่ะตัวที่สองมันเป็นจังสันนอกบาทเนี่ย เอาชัดๆเด้อยาเด้อ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับไปตามลาวเย็นนี้นะครับ สาธุสาธุสาธุ อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อ ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานก็มาขอพรขอโชคลาภนะครับ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อ เย็นนี้นะครับ ไปตำลาววันนี้นะครับ สิบห้า มกราคมนะครับ ซอยกันเบิงนะครับเลือกตัวที่สองนะครับสำหรับสายตาแอดมินนะครับเป็นเลขสี่นะครับ ตัวที่สาม รอลุ้นตัวที่สามนะครับ เอาชัดๆด้วยยาเด้อคอยสามตัวแตกนะครับวันนี้นะครับไปตำลาวนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อย่าเขียนให้แล้วนะครับตัวที่สามนะครับชัดเจนมากนะครับ เป็นตัวเลข เลขหกนะครับเลขหกนะครับ ศูนย์ สี่หกนะครับ หก สี่ศูนย์นะครับ สาธุเด้อย่าเด้อขอให้ไปตำเล่าในวันนี้นะครับ วันที่สิบห้า มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อก็อย่าลืมตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์และสี่ หก หก สี่นะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของ ย่าสง่านะครับ สาธุเด้อยาเด้อหันไปตำเล่ามือแรงเด้อยาเด้อผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของ ย่าสง่านะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อขอโชคโชคมันหมานนะครับ ตำลาววันนี้นะครับ วันพุธที่ สิบห้า มกราคมนะครับ ขอให้โชคโชคมันหมานเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ